หัวก็หัวจะคลองเลยเช็ดเช็ดมีไขยย่กุญแจได้ดีเล,เล,เลาายบอกไข่ตื่นกันนี่โอ้ผู้ใดอยากกินมาเล้วพี่น้องเนี่ยไข่เมื่อกีิตื่นก็ปี๊บปนนี่ไขบ่บดแดงเนาะสบายดีทุกคนจะเป็นยังไงพี่น้องหายใจยากเอ,อันมื่อนี้ลนะ่ะเราจะไม่แย่ไขบ่บดแดงเนาะอยากกินแย่งสิวาสมๆเนาะ พี่น้องเมื่อนี้นะเสียงอาจชิคอยนะเด้อเพราะว่ามันหลับบ่ได้ใส่ไม่จังเป็นยังพี่น้องหลับนะสื่อไม่มาราคาบ้า,างแพงดุจกวนราคาหมื่นสองไอ้พี่น้องบอกเสียงมันค่อยหลับก็เลยแบบ <c oughs> แตัดสินใจสื่อไม่สื่อมาเพราะว่าเสียบแล้วมันโมมีเสียงมังเตือถ่ายคลิปแต่เสียบไม่อยู่แต่ว่าเสียงนะค่อย,อยเราว่าชิส่งให้อันเขาเอออยังก็ไปซูนบอกเข้ม <c oughs> บอก ชูนเคมหรือว่าเขาเปลี่ยนใหม่บอกส่งขาประกันนั่นแหละ <c oughs> คือแบบว่าตั้งแต่สื่อมามันมีปัญหาเลยเนาะทุกคนคือแบบเสียงเงินอยู่สื่อหลักนะอู้จนยอยากห้องอยากหาพี่น้องจั้งแต่ละมันต้องวัดดวงนะต่วาลัดนี่สื่อไม่แต่เราเถื่อบรเคยสมหวังจักเถื่อพี่นอ้งอ,นองรุ่นได้ก็ตามเนาะอ้ <c oughs> แบบเว้เงินน้ำสื่อไม่นี่ลายแล้วพี่น้องเพื่ออยากให้ถ่ายคลิปแ้วเสียงมันดีนะ <c oughs> แต่มันบอเป็นดังที่ใจหวังนะหลักก็เลยออกมาพอให้กลิบเนาะเ้ยเมื่อยพี่น้อง ห the so, ้างหมดแดงส่วนหลายมันช okay. ี้อยู่ตามต้นหม่วงเนาะพอหมดแดงมักเผาบักหม่วงมดิห้างอยู่บนประเทศเราห้างไงทุกคนหมดแดงครบกันจะไม่แย่ขายหมดแดงนี่ยนะแน่นอนเลยพี่น้องมันต้องครบเนาะหน่อยลื่นล้าอันนี้อยู่ขึ้นอยู่กระพางมันเนาะไปเดี๋ยวมันหลุดทุกคนข่าวด้วยมีแต่เบอรียนนทำฝึกไม่กล้อง

เราเราจะมาแยงไข่หมดแดงอะไรกับแม่มารัดชิ้ให้แย่เอาอันแบบเอาไปกินกับอันสม,มง,งิว๋วเดย์ใดรเคยกินทุกคนไอดอกเสือสลัดกม็มาหั่นละไข,ข่คือแย่เนาะเพื่อไข่อยู่พ่นดอก ซ้อมันไข่ตื่นยุอ๋อไข่เขากระตาย่ตุนขากระตายตมบเลยอะไรเมื่อเนี่ท่าเป็ดเขาไปอยู่บ่ไปปบ ป้าพี่น้องมาพ่ออันผักกระเดาพอดีงามเลยทุกคนหลับปราตองด้ทำไปเนาะเมื่อนี้่ะต่ำด้่เมื่อนะยังต่ำกระโดดยังต่ำก่อนนะมันจะซูมันปุ่งแล้วตอนนี้นะไข่หมดแดงเขานะคือจองนีกเลย ไข่โมแดงอะสิพอกินแล้วทุกคนหลักเลยมันมเก็บมผักกระเดาเนาะข้าเห็นกระชิงเนะมันน้ำทางอยู่มันกระชิมีไข่ตื่นกับไข่รีบป,ปนกันนะพี่น้องปนกันลังตกมือเสานี็คือเสียหนั่นอยู่คือสียตื่นลายระบาดนีเนะาะบาดพี่น้องฝนตกไปทุกคนมือนี่นะบาดฮาวน์ปนตกเมือ่อวานก็นอยู่สวรรค์ตกแต่ว่าตกเพแห้งนะพอดีรีดหยิบหย,ยิบนะก็เอิเนานะฝนตกห่ามดอกบัง่วงเนาะกับห้ามไข่โมแดงเนาะ ผู้เฒ่าเพิูดพาว่าทิแจกกะตกแบบนี้ทุกปีบางปีอาจสิตกแห้งกว่านี้อย่าตกใจเด้อพี่น้องบ่ได้แม่นว่าไปอาบแป้งนะโผใส่ยันหมดทบแขนอ่ะห่อละห้องกินบ่เบิดดอกบ่ได้รคมอะไรพักกระลาวต้นอย่างโมคมจังมือนสื่อปลาทองมาหลับกินเนาะหลับปลาทองนี่พี่น้องอีพ่อกับอีแม่มาตะหางง่วได้แม่สาวมานักนักขนาดแม่สาวเป็นอ้าได้มากล้วยสุกมาน้ำกล้วย เห็นู่ส <favorite> ังวาหน่ะไม่ก <refin ements> ินแม่แม่กบ่าบ้อนบกเข้าประแดอกแม่มกลายนึ่นยังแม่เบิ่งลงมระแผงดิงจะบิ่ เออมันก็มีไข่ตื่นอย <as> ู ah. ่ได้ดิี่ยมีไข่ตื่นเห็นบ่ผนกันไม่ขนาดเลยแตกยย่ะไข่นมนแตก เช็ดเช็ดฉันมันแป้งแบ๊บ,บ,บตด<ร>องเฮ<ร>็ยหหางหมดเลยพี่ดองเฮ็ดนหางหมดแดงหหางนี่มันหลุดกันว่ามันจะมีรรไข่ไหรือบ่อเนาะแต<บ>่ก่อน<บ>นะในนี่แล้วไม่ใช่โผล่แป้งกนแป้งกัาชุดท้าชุดท้าตองโสผลแบบนี้ชิว้าก่อนบ้านไก่อนอีกเามือเศร้าใ่เอามือเศราใ่ มีไข่ดิโยอ่าไข่หมีว่ะอุ้ยไข่ตึงนี่อยแมพเป่นอ่าทุกคนตรงนี้ครูเดี๋ยวยยนี้าาเห็นบอนนนกไ<ม>ข่ตึงมันนว้าขอเลยมันุดบ่ไต่เป็นไรทำแผ่นไข่ตึงมาแบบเนาะนี่ยไข่ตึงรถอ้าวเดีพี่น้องาะาัดรอบสุดท้ายนะงามแพงขอเลย คุ้มค่าบพรคุ้มค่าพี่น้องเว้ยถันอยากกินหั่งก็ต้องได้อันเสี่ยงกับการคบเนาะอันนี้แหละเขาเอื่นว่าอาหารสันสูงแต่ว่าหายากราคาแพงบ่ต้องต่อราคาเลยพี่น้องหายากหายากแพมเจ็บจริงเนาะโอ้ยสมบูปีห้าล่ะตัก่อนเป็นตุ่มแล้วแกนน้ะบุญบัดมาหดเียังหรอพี่น้องแดงฉันมาขอบก่อนแต่โมแดงแตกปุ๊บแล่นลงมาเจมันแตกมันเป็นก้อนมันนี่กินแล้วมันคืกเออ ตอกดิกระตุกจะมาตอกดิกระตุกจะมามาเลยเบะตอกกะตกตระกใครมันแตกแล้วมันเชียแทน ไข่มันสมเาได้พี่น้องเวลาเขากินแล้วมันจะเป็นสีสมสมมาได้ข้าผู้ใดบ่มักตัสะอาดสมก็สิบบโอเคท่านแย่ค่ะมมแดงทอกใส่กระสอกมันดีกว่าเนาะแต่ว่ามื้อนี้นะบ่ได้บ่ได้ทอกใส่พี่น้องค่ะแต่แย่แย่ไปแย่มาหัวมาไรแบ่ไปไล่ตีมาอีกเน่ค่ะมมแดงหันกระมาไล่แบ่บ่มีมือใดสิสมหวังจ้าเสื่อพี่น้องเว้ยวกระสอกนึง ในกระตุกหนึ่งด้บักหลายเนาะมันปนกับไข่รีบไข่ตึงทุกคนไข่รีบก็ไข่ตึงนะหลักว่าแสบเลยเพราะว่าไข่รีบมันเสียใหารสชะอาดฉ่ำๆมันมันเนาะไข่หมดแดงมันรสชาดแบบมันเปียกมาดิเพราะว่าไขมามมม่มันถืนนอดดก,ก,ก,กันกับเนี่ยหมดแดงมันก็เลยปเปียกไปไปร้ายวะพี่น้อง คนนี่คือไข่หมูแดงที่หามาได้ทั้งเบิดเนาะมันมันไข่มันแตกนะพี่น้องมันก็เลยเป็นแบบปีกเปียกนะต่เระบ่มักมันสีสมกันแทนไข่หมูแดงมันแตกนะผู้ใได้ยากินมาแล้วพี่น้องเนี่ยไข่มันก็สิตึงก็บลีบปนกันเนาะกัสิประมาณนี้ละทุกคนเด็กก็งามอยู่เลยยุ่มแสนขันซ้มเลยแป้งมันก็สิละลายไปน้ำหนามเนาะอยู่ในตลาดค่ะแพงมันหายยากพี่น้องเลย คืออย่างพี่น้องเห็นหนั่นแหละเพื่อสิได้ห้างหนึ่งครบจนว่า,าบรรยากาศเมื่อนี่อ่ะทุลักทุเลทุกคนพว,ว่าม้ามันไหลแบ่ยูจังแม่นยางดอกทุกคนเลย <c oughs> นั่นแล้วเมื่อยเมื่อยไปแต่ละเทื่อนไม่จมาไหลแบบไปรอบนี้ก็ยังไหลแบบอยู่กันได้อู้ไม่ส่งเ้าของเขาเมื่อยน้ำม้าแล้วพรจากวิธีเห็ดหละเลี้ยงมา้าเป็นน้ำนี่ก็ได้เลี้ยงไห้คบแบแ่ยังครบเนาะไดเสือกหมวกมาแล้วพี่น้องกิ้วเลย ดีได้แม่นลยนะจากวินหวนัวเด้อพี่น้องเกี่ยวแลัวลก็สันแล้วน,นี่ปกติเลาวนะ่ยคัทถอกใจ่กระโตกนะแทบสิบริกี่เลยไข่มันนะว่ามือนีนะบะริถอกใส่วินหัวเด้อพี่น้องจะได้ไข่ลีบ้อเนาะ ไปแล้วเฮาไปปล่อยมันกับบอลได้ตายเดี๋ยพี่น้องไต่ไปเพิ่เลยได้หน่อย้อาววัตถิมได้พี่น้องไข่ลีบแล้วหัวเจอกันเลยแต่เนะมื่อนานก็ไเด็นจำน,นี่แล้วแต่ว่าชิตื่นพอดีมันก็บซิมีพวกเศษใหม่เศษยังเพราะว่าเวลาเฮาต่อยแล้วมันก็บซิอันตกลงทะเด้ แต่สำเนีจแล้วเนะะวาะป่ะขัวได้มือนะแกงเอาเนาะมือเองโชว์มืเ,เลยแกงเอาได้พี่น้องแบบโปรยก้อยทำมือน,นี้นะแกงเอาก้อยนะกินแล้วแกงมันนี่แกงเขาก็ก้อยได้พี่น้องก้อยแล้วเอาไปแกงเด็มันแสบไปอีกแบบหนึง่งเลยขัาวเขาเอาไปแกงหลดลบะบาหมักหลัดหมักแบบก้อยแล้วไปแกงใส่ปลาแดกเนาะเขาขัวปลาแดกเลยก็ตามด้วยหมักพริกเนาะ ก็น้ำปลาหักของปล่อยมักก่อยดิบนะกินได้เด้อทุกคนตลาดผมแบบปล่อยขาวานหมดแดงมันกินสัตว์เป็นอาหารเด,ด้มันบ่ได้กินพืชนะมันจะกินสัตว์แต่ยังหน่อยนะกินไ,ได้ก้อยอันก้อยดิบนะพี่น้องบอกได้เลยว่าแซ่บต่างกับก้อยซุกแห้งมันสิมันเราไปนอนแล้วก็หอมก้อยทำหมดแดงดิบนะ แกงก่อนพี่น้องบามันสุกจะมาเบิ่งว่าหน้าตาสิเป็นแบบแรงเนาะทุกคน oh. สุกเราไปจากพี่น้องป้าเป็นจะแสียไปดิที่มึงก่อน กกันนทุคหไปเอาผักกระโดนก่อนี่น้องมากินกับอันแกงขแข่หมูแดงหรือว่าก๋วยข้าวหมูแดงแกง,งน้ำแล้วทางนั้นนะคนพื้นลงเตาแล้วพอเลยบอมาจุ่มากินเถอนนะนะเอาเท่าน้อย แล้วแล้วทุกคนนี่ไข่บดแดงเนาขึ้นหล่นกากเต็มมาเด้อพี่นออ้องกินข้าวร่วมกันจนะิมกันพี่น้องมาว่าพี่น้องก็ไก่ข้อไข่ไข้อควายมาเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ยอยากหนักหนับ,บก็ไก่ข้อไข่ก็ได้ ข่าวด้วยขายนมแดงแกงโูแ no> ม่ขายนแดงก้อยวยลเ็นี่ลนี่พร้อมเชพร้อมเชพร้อมลูกขอกหน่เลยกรบมากข่าืีักตีมาลังนี่ข่าวดีเนาะตัวกินข่าวได้ยังกมุนเนาะมือในมุนหน่อย จบไปเลยมั้งเนี่ไม่ยังกับยังกับก่อนมาเด้อทุกคนอล่อยไข่ <ๆ S 1> หมดแดงเปิดจีฮาได้คันฮามาอะไรเห็ดกปนแบบแสบรสพี่น้อยอ คนเงี ôn, thi, so t, so è, đi, ้ยคุเดาคุณเดงว่าอรกันเงี้ยฉันก็เอาเป็นคนเงี้ยอยู่ดอกมันเดือดรอจัเนะขอบไปเลยออิ่มเราทุกคนอันที่สลัดกับซอแปหัวจะทื่ซาได้อันงอควันมาหน่อยไปหน่อยแบบ เ่าม่อนอยากใายอยากหายมันแต่ว่ามันประจักษ์นะเลยทุกมอบระด้อยากหายแบบมันควบแบะหลายควบแบะนะเมื่อยเมือนี้นะพี่น้องจนผมมีแหงก็เป็นสวอยไปเลยไหลเอามาควบแบะมาก็เลี้ยงหมดเลยเลี้ยงใส่แบ,บ,แบนะก็ยังควบแบนะเนาะเสียบอไปแยงค่ะแต่เมื่อแดงแต่ละเถื่อนนะ่ะมันหนาสิบโมเมนต์หนาที่ห้องแล้วเนาะมันพอไปแต่ละเถื่อมาควบแปะกู้เถืองงถ่อเมื่อยกู้เถื่อเลยแต่ก็เมื่อยมากกระแสบอยู่พี่น้องสระคีนีไปก่อนเดอ้อตัดจิคอโตงมานอนพักผ่อนก่อนเป็นวัดตอนนี้นะ มันหาวหนาวจ้องเหมือซ้ำเหมือแล้วเนาะหนาวแล้วก็ฝนตกพร้อมไปบายบาย